สวัสดีครับ คลิปวันนี้เพื่อนๆอาจจะไม่คุ้นตา แต่ก็หวังว่าเพื่อนๆจะเพลิดเพลินไปกับคลิปนี้นะครับ ขนมเซเว่นที่ซื้อมาตั้งแต่รอบที่แล้วยังรีวิวไม่หมด เราจะมารีวิวส่วนที่เหลือประมาณ 10 กว่าอย่าง สถานที่รีวิววันนี้ก็คือสวนหย่อมหน้าบ้านผมเองครับ ผมขอเริ่มที่ขนมชิ้นแรก เผือกเบรกแตก ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆจะเห็นว่าผมเทขนมหกอีกแล้ว ก่อนที่ผมจะชิมขอเปิดอีก2ห่อ นั่นก็คือ 3 มิกซ์เบรกแตก แล้วก็ฟักทองรส BBQ ผมจะกินฟักทองก่อนครับ จะเห็นว่ามีผง BBQ ด้วย ต่อมาก็จะเป็นเผือกแล้วก็มัน รสชาติเนี่ยก็จะกรุบๆกรอบๆใช้ได้เลยนะครับ ต่อมาก็คือโคอาล่ามาร์ชสีชมพูหรือว่ารสสตรอเบอรี่ ที่ตัวขนมเนี่ยก็จะมีลายสกรีนเป็นรูปต่างๆหลายแบบ อย่างอันนี้นะครับก็กำลังแปรงฟันอยู่ ผมจะลองกัดไส้ให้ดูนะครับ ท็อปโปเป็นวานิลาสตรอเบอรี่ double flavor ด้านในเนี่ยก็จะแบ่งเอาไว้ให้อีก 2 ถุง เหมาะสำหรับคนที่แบ่งกินกับเพื่อน หรือว่าจะทยอยกินในภายหลัง ก็จะช่วยทำให้ขนมยังกรอบและก็น่าทาน เห็นไส้สตรอเบอรี่ด้านในไหมครับ ต่อมาจะเป็นกูลิโกะ อันนี้เป็นสินค้านำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น เป็นบิสกิตแท่งรสสลัด เพื่อนๆที่ดูมาเพลินๆ แล้วยังไม่ได้กดไลค์ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อันนี้คือเม็ดอม นมอัดเม็ดกลิ่นโยเกิร์ต และรสผลไม้รวม ผสมวิตามินรวม เขาเน้นมาว่าเด็กอายุต่ำกว่า 3 ปีไม่ควรกินอันนี้นะครับ ลายที่ตัวเม็ดจะมีทั้งตัวอักษรภาษาอังกฤษแล้วก็ตัวเลข ที่ซองเนี่ยยังระบุว่ามีวิตามิน A B1 B2 และก็ C อีกด้วย เรามาดู Hello Kitty and Sporty Friends แน่นอนว่าในนี้ต้องมีของแถมอย่างแน่นอน เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะได้อะไร อันนี้ก็จะเป็นลูกอมชูปะจุ๊บ ผมได้น้องตัวเหลือง แต่ก็ไม่รู้นะครับว่าชื่ออะไร ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ ไม่แน่ใจว่าที่ด้านหลังเป็นชื่อหรือเปล่า การแกะลูกอมแบบนี้ช่างยากลำบากเสียจริง อันนี้คือเสียงกินลูกอมนะครับ อย่าคิดไปไกลกันล่ะ อันนี้คือกัมมี่แอนด์เกม เวิร์ส หรือว่าเกมต่อคำนั่นเอง ด้านในก็จะมีอีก2ถุงนะครับ อันนี้คือผงเปรี้ยวนะ ไม่ใช่แป้ง อีอี กัมมี่ตัวอักษรอาจจะมองออกยากหน่อยนะครับ แต่ว่าอันนี้คือตัว K ตัว M หรือถ้ากลับหัวก็กลายเป็น W ได้ แล้วก็ตัว B ผมไม่ได้มาเรียงให้ดูนะครับ ขอโรยผงเตรียมกินเลยละกัน จากที่กินมันก็จะเปรี้ยวนิดๆนะ ไม่ได้เปรี้ยวมากเกินไป ถึงคิวของจาจาโฮม มีน้องคนนึงเนี่ยขอมาบ่อยมากๆ บอกว่าอยากจะดูจาจาโฮม วันนี้เราเลยจัดให้ครับ เพราะอันนี้ก็เจอมาในเซเว่นเหมือนกัน ด้านในได้ขนมข้าวโพดอบกรอบรสบาร์บีคิว และนี่คือไฮไลท์ของจาจาโฮม ก็คือบ้านกระดาษ ตอนนี้ขอรีวิวของกินก่อน แทแดม เสร็จแล้วเป็นยังไงบ้าง บ้านหลังนี้น่าอยู่หรือเปล่า มาถึงคิวของกัมมี่ไม้บรรทัด เขาบอกว่ายาวมาก 65 เซนเลยนะ เป็นรสโคล่า บอกเลยว่าแกะยากกว่าจะแกะออกมาได้ก็แอบนานอยู่เหมือนกันนะ ไม่อยากให้เพื่อนๆพลาดวินาทีนี้ ดูดีๆล่ะ สุดท้ายก็ทำมันหล่นลงพื้นอีกแล้ว ผมตัดสินใจกินเฉพาะแค่ชิ้นที่ไม่หล่นนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าจะมีเชื้อโรคอะไรบ้าง แกะดีไม่เคยได้เลย หล่นตลอด มาดูฟรุตตี้ทวิสกัน เปิดมาได้อีก 3 ถุงนะครับ ก็จะมีแทททูมงกุฎด้วย ถุงนี้เป็นขนมเยลลี่ และถุงนี้ก็คล้ายๆกับสปาเกตโต้เลย จริงๆ มันเอามาทำกำไลหรือว่าสร้อยข้อมือได้ด้วยนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยกินอย่างเดียวซะงั้น ตอนแรกว่าจะไม่ออกกล้อง แต่ว่ามันอยากกินให้เพื่อนๆดู เลยถ่ายตอนกินมาให้ดูสักหน่อย ต่อมาคือบับเบิลโล เพื่อนๆเรียกว่าหมากฝรั่งเทป เป็นกลิ่นแอปเปิลนะอันนี้ รอบก่อนกินแล้วมันละลายไปในปาก แต่ว่าอันนี้กินได้ปกตินะ เป็นหมากฝรั่งเคี้ยวได้เพลินๆ อันนี้คือขนมวุ้นแพ็กตินรสองุ่นครับ เด็กกินได้ แต่เขาบอกว่าอย่ากินเยอะนะ มันต้องกินให้ดูอ่ะ ก็เลยขอเอาหน้าออกกล้องมาอีกสักนิดละกันนะ อย่างสุดท้ายเป็นจุปะจุ๊บคอตตอนบับเบิ้ลกัม อันนี้ก็คือหมากฝรั่งนะครับ เปิดมาแล้วเนี่ยมันเหมือนกับขนมสายไหมเลย อันนี้ผมรีวิวบ่อยนะครับ เลยขอรีวิวแค่ลักษณะเบื้องต้นของมันนะ นี่คือเรื่องราวในวันนี้กับคลิปสไตล์แบบนี้นะครับ เพื่อนๆชอบกันไหม เจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ